Jorobux Shop บริการฟาร์มเกมและเติมเกมใน map Roblox มีบริการให้เลือกฟาร์มหลากหลาย map มากมาย ไม่ว่าจะเป็น map Anime Adventure Bee Swarm Simulator และ map อื่นๆอีกเพียบ สำหรับใครที่สนใจจะใช้บริการ อย่าลืมใส่โค้ด Beauty จะได้รับส่วนลด 5% สูงสุด 100 บาทเลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Anime Vanguards เช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาลองเล่นคอมโบ AIZEN กับ ICHIGO ให้ทุกคนดูนะครับว่ามันจะเก่งและมันจะน่าสนใจแค่ไหนนะครับ เรามาดู passive กันคร่าวๆทั้ง 2 ตัวกันก่อนนะ ผมเคยทำคลิปรีวิวไปแล้วแต่จะให้ดูคร่าวๆพอ นี่นะครับมันจะมี passive นี้ครับ passive ที่ 2 ก็คือเวลาสต็อกบ้านเราลดเนี่ย มันจะทำให้ AIZEN ตีเร็วขึ้น และ ICHIGO มันมี skill กดที่สามารถลดเลือดบ้านได้ และตัวมันก็จะตีแรง ผมว่ามันน่าสนใจดีก็เลยลองหยิบออกมาเล่นดูนะครับ แล้ววันนี้ผมจะพาไปตบบอส SUKUNA ก่อนที่มันจะหมดนะ เพราะวันนี้วันอังคารแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะรี ตัวละครรองก็จะเป็นตัวตัดเลือดนะครับ แล้วก็เอามา buff เอาลินมา buff ตัวตัง2ตัว แล้วก็ที่ผมเลือกโจโซมาในการตัดเลือดเพราะว่ามันอัพถูกแล้วก็มันตีฟูด้วย ที่จริงอารูขาดผมก็จะมีอยู่นะครับ แต่ว่ามันอาจจะเปลืองตังค์หน่อยเพราะค่าตั้งมัน 2,000 ไอโจโซเนี่ยมันแค่ 1,250 เองมันน่าจะคุ้มกว่าประหยัดกว่า ไปทุกคนเดี๋ยวผมจะมาเล่นโหมดทัวร์นาเมนต์เลยนะ สถิติเดิมที่ผมทำได้ผมน่าจะฆ่าบอสมันตายภายใน 11 นาทีประมาณนั้น ผมก็จำไม่ได้ มาดูว่าผมจะต่ำกว่า 11 นาทีไหมถ้าต่ำกว่า 11 นาทีเนี่ยถือว่าเจ๋งเลยคอมโบนี้ ไปครับทุกคนไปรับชมกันได้เลย โอเคเข้ามาอยู่กันในชิบูย่ามที่เรียบร้อยครับตอนนี้เดี๋ยวผมทำการปั๊มตังก่อนนะฮะ ผมน่าจะเล่นตรงนี้แหละช่วงบริเวณที่ผมเดินนะ ประมาณตรงนี้ Personal Best นี่คือเวลาที่ทำได้ดีที่สุดใช่ไหม แต่ทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ เกมบั๊กใช่ไหมเนี่ย ผมรอมันเดินมาใกล้ๆ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการตั้งตัวอะไรก่อนดีอ่ะ อุ๊ย อัพตังไม่ทัน ช่วงต้นผมจะตั้งเป็น AIZEN แล้วกัน โอเค ผมจะตั้ง wave ถัดไปเลยนะ เอาลินวางไว้ก่อนแล้วกัน ปึ๊บ ประมาณนี้ อ่ะ แล้วก็วาง AIZEN โตะไปเลยโหตี9วิ ผมเลือกถูกตัวปะเนี่ย อ่ะ วาง2ตัวไปเลยอ่ะ เล่นมั่วๆไปเลยนะฮะ ที่ผมวาง AIZEN ไว้ขอบๆหน่อยเนี่ย มันจะได้คอมโบกับ passive ของมันนะครับ skill กดก็คือไอ้กำแพงลมมันอ่ะ ผมจะกั้นมอนให้มันยืนตรงนี้ใช่ไหม แล้วมันก็จะโดน passive AIZEN เรื่อยๆ เป็นไง 80% ของ damage ที่ทำได้นะ ผมว่ามันแรงนะ เป็นอีกหนึ่งตัวที่เก่งมาก แต่ปั้นยากมากนะทุกคน มันโคตรเปลืองของเลยอะ ใครมือใหม่เพิ่งมาเล่นอย่างเงี้ย patch นี้นะครับ เราแบบจะยัด AIZEN อะคิดดีๆนะ ผมไม่แนะนำเท่าไหร่มัน เปลืองของครับทุกคน สู้ไปปั้นตัว patch ก่อนน่าจะดีกว่าด้วยซ้ำอะ มันเก่งก็จริงแต่มันเปลืองของครับ โอเค ตัวตังผมเต็มหมดแล้วนะ4ตัว ผมจะเริ่มอัพ AIZEN เลยแล้วกัน แต่ที่จริงผมทำเวลามัน อันนี้มันผ่านเอาชัวร์ไง แต่ถ้าทำเวลาถ้ามันต้องมาเล่นหน้าบ้านน่าจะดีกว่า ยังไงดี ปึ๊บ อ่ะ ลิ้นตั้งไว้นี่ก่อน เดี๋ยวเผื่อผมย้ายมาเล่นด้านหน้าไง 30 เวฟยังไงผมก็ว่าตังเหลือ มาผมเล่นตรงนี้เลย ปั๊บ อ้าว ตั้งได้ตัวเดียวอ๋อ โอ ICHIGO ตั้งได้ตัวเดียว แล้วก็ตัดเลือดหน่อย ตัดเลือด ปั๊บ ตัดเลือด สัก2ตัวแล้วกัน อ่ะ เล่นอย่างมั่วเลย ผมจะย้ายไปเล่นด้านหน้านะ AIZEN เรามี immune stun นะทุกคน ตายหรือเปล่า ไม่ตายนะ เดี๋ยวรอบอสตัวนี้เสร็จผมค่อยขายเซตนี้ทิ้งนะ เอา ICHIGO มาตั้งนี้ได้ปะ อัพหน่อย อัพให้มันหน่อย นิดๆหน่อยๆ ไม่เปลืองตังค์หรอก ตั้ง30 wave ตรงนี้แล้วกัน น่าจะจบง่าย ICHIGO เดี๋ยวผมขาย ICHIGO มานี้ได้ปะอุ้ยมันขายไม่ได้ทุกคน มันตั้งแล้วตั้งเลยอ่ะ มันไม่ให้ขายแล้ว ตายแล้ว 5,000 โอเค ตายแล้วครับ ผมเลือกเป็นอันนี้ เอาเป็นกรงเล็บแล้วกัน มันน่าจะแบบทำสตันไหม ผมจำไม่ได้ว่ะ แล้วก็ยัด AIZEN ตัวนี้นะครับ โอ้โห ดูวงทุกคน <laughs> วงแม่งถึงหน้าบ้านเลยอะ ยัด AIZEN เลย นี่ เดี๋ยวเราจะใช้กำแพงลมตรงนี้นะ เนี่ยตรงหน้ามันอะ แล้วมันก็จะโดนแบบคอมโบ ออร่าแบบ ทะลุทะลวง แล้วถ้ามอนหลุดมาช่วงตรงนี้ปุ๊บ ICHIGO ผมก็จะตี แบบ damage 700% อะ ตอนนี้6นาทีแล้วนะทุกคน ผมขอต่ำกว่า 11 นาทีอะ สัก 10 นาที 30 ก็โอเคละ นี่นะ เรามี immune stun เราไม่ต้องกลัวทุกคน ชาโซก็เพิ่มหน่อยให้มัน เป็นกลวยมันจะได้ตัดเลือดได้เยอะขึ้น ดูออร่าโอ้โหโดนออร่า AIZEN ไปตายไปดิ มันขังบอสได้ใช่ไหมผมขอลองหน่อยนะผมลืมแล้ว รีวิวไปแล้วแต่ลืม ผมตั้งกั้นไว้นี่นะ ผมกั้นไว้ละ อ๋อกั้นบอสอุ้ยได้ครับทุกคนสวยอย่างนี้ก็โดน burn นะดิ ต่อไปเอา อะไรดีอะเอาเฟรมนั่น เอาเลย ให้มันโจมตีเราเต็มที่เลย โคตรเจ๋งแจ๋วอะ อีกตัวหนึ่งตรงนี้แล้วกันทุกคน นี่โหโดนออร่า AIZEN ไป ICHIGO เอามาทำไมเนี่ย ICHIGO เดี๋ยวได้ใช้เดี๋ยวเราลดเลือดบ้านไง เราลดเลยมั้ยล่ะมันจะได้ตีไวขึ้นไงลดไปเลยอะ ตอนนี้ AIZEN ผมก็จะตีเร็วขึ้นนะครับลบ 5% ชาโซตัวนี้ก็ทำให้มันเป็นกลวย ดีไหม มันจะได้แบบตัดเลือดเยอะๆหน่อย AIZEN ก็อัพตัน3ตัวเรียบร้อย ถ้าใครมันเดินล้ำเส้นมาเดี๋ยวเจอกำแพงลม ต่อไปผมอัพนี่ละกัน แม่จะได้วางได้ตัวเดียว ใครผ่านออร่า AIZEN 3ชั้นตรงนี้ไม่ได้ ก็เก่งละ ไม่มียอมไม่มีทางย้อยผ่านดูครับโอ้โห ICHIGO ตี 100,000 นะ <laughs> มันเร็วกว่านี้แน่นอนอ่ะถ้าผมมาตั้งตรงเนี้ยนะ ถ้าผมมาเล่นบริเวณเนี้ยยังไงก็แบบจบไวอ่ะ แต่ถ้าใครมาเล่นตามผมอ่ะเอามาตั้งนะเอามาตั้งใกล้ๆเลย ผมว่าบอสมันน่าจะแบบตายตั้งแต่เกิดบ่อ เดินมาปุ๊บตายเลยดูดิ โคตรแรงทุกคน เนี่ยถ้าระหว่างนี้มันโดน ICHIGO สับนะ เนี่ยแล้ว skill กดอีกอ่ะ ตายครับเนี่ยตายตั้งแต่อยู่เนี้ยเนี่ยจบแล้วป่ะเนี้ยโคตรอวย เก่งครับเก่งทุกคน แต่ AIZEN เนี่ยมันปั้นยากหน่อยทรัพยากรใช้เยอะ ขวนมาไม่เป็นไร พี่มี immune เดี๋ยวถ้ามันมาตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวผมกั้นลมกำแพงไว้ ดาโบ81กั้นเลยปะล่ะ กั้นเลยนะปึ๊บ เรียบร้อย เป็นไงติดเรียบร้อยโดน burn ทุกคนดู damage ลดปับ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  อ้าวมันเดียวอีกขี้เทงใครมันอมตะ มันวิ่งแล้วทุกคน มันวิ่งแล้ว มันไปแล้ว ยังไง โอเค ตาย ICHIGO มา ICHIGO ฟาดฟัน ฟันดาบ เอาหลอน เดินกลับหนัง แล้วบอสเดินกลับหลังเลย <laughs> เมื่อกี้ ติดสถานะ แดก จบแล้วครับทุกคน ก็จะเป็นข้อดีเหมือนกันนะ ผมตั้ง ICHIGO ไว้นี่นะ ICHIGO แต่ ICHIGO ตีแรงมากทุกคน เป็นแสนเลยในอีเวนต์อะ ประมาณนี้ทุกคน 11 นาทีก็ถือว่าโอเคแหละ มันก็จะมีเซตที่มันดีกว่านี้ แต่ผมมาลองให้ดูว่า AIZEN กับ ICHIGO มันก็จะประมาณนี้แหละ เวลาเล่น เก่งนะผมว่า ดูมันตีทุกคน ตีแบบครอบ map อะ <laughs> ตีโคตรใหญ่ กลายเป็นว่าเป็นข้อดีเลยนะ เพราะผมลืมไปว่าบอส SUKUNA มันจะวิ่งใช่ไหม phase สุดท้ายเหมือน บอสอีกิทอะ พอ SUKUNA วิ่งหนีเมื่อกี้ ICHIGO มันก็เคลียร์ให้ กลายเป็นข้อดีเฉยเลย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคอมโบนี้ผมมองว่าเก่งมากนะ ไม่ได้เก่งเพราะว่า ICHIGO ลดเลือดบ้านให้ AIZEN ตีเร็วนะ เก่งเพราะว่าออร่า AIZEN แม่งโคตรแรงเลย มอนตัวใดก็ตามที่ไปยืนตรงนี้ผมบอกเลยโดน burn แบบ 80% ใช่ไหมของผมมันตี 50,000 มันก็ตกเท่าไหร่ 30,000 ได้ไหม 3-4 หมื่นประมาณนั้น แล้วมันโดน burn คูณ 3 ทุกคน โอ้โห ต่อวินาทีอ่ะ ไม่มีใครมันยืนไหวหรอก โคตรอวยอวยเกินละ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ